เป็นที่นอนน้องไนท์นะครับเนี่ย เปิดการ์ตูนไว้ แล้วก็นอนหลับแล้วครับ เจ้าของเขาหลับก็มีลืมตาด้วยมีลืมตาด้วย โอ้ตื่นแล้วโอ้มันดึกแล้วนะครับเนี่ย ฮะ ง่วงเหรอคะ อ๋อง่วงนะหลับตาเลยหลับตาหลับตา อ๋อเป็นขี้เกียจครับขี้เกียจเอานอนต่อเขากินหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยสงสัยเป็นเหาแน่เลย โอ้เปิดแอร์เท่าไหร่เนี่ยเปิดแอร์เย็นฉ่ำเลยเนี่ย โอ้
ไม่ไม่ใช่ผ้าห่มนะ
ไอ้เย็น ฮะ
ไม่ใช่ผ้าห่มนะ
อ๋อพัดลมผมคนละอันนี่นะ อ๋อไม่ใช่ของน้องไนท์นี่พ่อของน้องไนท์อันนี้ ส่วนเนี้ยของพ่อนะเนี่ยห้ามยุ่งนะคะ ของพ่อตัวเองไม่ได้นะคะ หมอนก็หมอนพ่อเนี่ยลูกอะ เอาหมอนพ่อไปหนุนได้สองอันเลยอะค่ะ ตัวเองก็เปิดการ์ตูนดูเนี่ยเดี๋ยวดูดิ โอ้การ์ตูน แล้วก็หลับ เข้ามาตื่นไปแล้วกี่โมงแล้วเนี่ยห้าทุ่มแล้วมั้งเนี่ย นอนได้แล้วค่ะหลับตาค่ะหลับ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  บอกให้หลับตาไม่หลับตา
พวกเขามากวนน่ะ
เอารายงานตัวหน่อยให้เขาสับตะไคร้ให้ด้วย
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมติดตามด้วยนะคะ
น้องไนท์ใช่ไหมครับ
เออพิมพ์คำว่าพระเพลิงชะกันค่ะ
เปลี่ยนมาเป็นไนท์แล้วครับ
ใช่
เป็นน้องไนท์ติดตามน้องไนท์ได้เลย บ๊ายบาย
ใครไม่ติดตามไม่รีวิวแล้ว
บ๊ายบาย